พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกในช่วงเช้ากับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ สำหรับเช้าวันนี้เรื่องแรกจะพาท่านฟังไปดูนะครับเรื่องของ การเลือกตั้งในออสเตรเลีย จริงๆแล้วช่วงนี้เราก็เห็นว่าใกล้บ้านเรา กัมพูชาถึงแม้จะมีการเลือกตั้งผ่านไปแล้วแต่ว่า เขาก็กลับมาทบทวนดูกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรื่องกัมพูชา ในรายละเอียดผมจะนำเสนอท่านฟังในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้เราลองมาดูเรื่องของการเลือกตั้งในออสเตรเลียนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในหนังสือพิมพ์ไทยแมกกาซีนฉบับล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องประชากรในออสเตรเลีย ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงนะครับแต่ที่ผมดึงเอา เรื่องของ ออสเตรเลียในความหมายที่ไทยแมกกาซีนลงเนี่ยเพื่อเห็นว่า สังคมประเทศนี้ประกอบไปด้วยประชากรมากมายหลายชนชาติทีเดียวนะครับที่มาอยู่กัน แน่นอนประชากรหลักของเขาก็คือ คนฝรั่งเชื้อสายอังกฤษเชื้อสาย ซึ่งเป็นเชื้อสายจากยุโรปนะฮะจะเป็นยุโรปทางเหนือก็ว่าได้ ทั้งการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยที่นายเควิน รัดประกาศว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่ 7 กันยายนอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะครับถือเป็นมิติที่เราต้องพิจารณาเพราะว่าขณะนี้ประเทศออสเตรเลีย ใน อีกไม่นาน อุตสาหกรรมก็จะมีความรู้สึกว่าถูกกระทบกระเทือน ด้วยปัญหาเรื่องแรงงานแล้วก็ปัญหาในเรื่องของ การที่จะเข้าแข่งขันกับประชาคมโลกนะครับ ลองไปดูเรื่องการเลือกตั้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีประเด็นเกี่ยวข้องผมจะนำเสนอ ท่านผู้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ นายกรัฐมนตรี พรรคแรงงานของออสเตรเลียนายเควิน รัด ก็แถลงข่าวในกรุงแคนเบรานะครับเมืองหลวงของออสเตรเลีย นายรัฐประกาศการเลือกตั้งวันที่ 7 เมษายน 7 กันยายนเนี่ยนะครับ ก็มีการเข้าพบผู้สำเร็จราชการของเครือจักรภพ ซึ่งประเทศออสเตรเลียก็อยู่ในเครือจักรภพนะครับ ผู้ที่เป็นผู้สำเร็จราชการชื่อเควนติน ไบรซ์ แล้วก็มีการแจ้งในเรื่องของการยุบสภา นี่เป็นประเพณีปฏิบัติออสเตรเลียก็มีลักษณะ คล้ายๆกับของอังกฤษซึ่งมีการ แจ้ง พระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นกษัตริย์ของอังกฤษนะครับ แน่นอนการยุบสภาครั้งนี้เนี่ยมีประเด็นที่เราจะต้องเข้าไปพิจารณาหลายเรื่องทีเดียวนะครับ ประเด็นแรกที่คงจะต้องดูกันว่าพรรคแรงงานของนายเควิน รัดนั้นมีโอกาสที่จะกลับมาอีกหรือไม่ เพราะว่า พรรคนี้ภายในพรรคก็มีการเปลี่ยนผู้นำ ในช่วงก่อนที่มีการเลือกตั้งนี่ไม่กี่เดือนนะครับก็คือ ผู้นำในอดีตก็คือจูเลีย จิราร์ด มีการเปลี่ยนมาเป็นเควินรัตอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันทำให้มีคนเฝ้าดูอยู่ว่ามีการแตกแยกภายในพรรคแรงงานหรือเปล่า แน่นอนนะครับพรรคการเมืองก็เปรียบเสมือนกลไก ที่สำคัญเปรียบเสมือน อาจจะเรียกว่าสงครามในระบบประชาธิปไตยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นการที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำภายในพรรคเนี่ย ย่อมเป็นที่จับตามองของทางฝ่ายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายพรรคเสรีนิยม ก็มีบางเรื่องนะครับที่จะให้ข้อมูลพื้นฐานทางฝั่งนิดหนึ่งออสเตรเลียประกอบไปด้วยพรรคการเมือง3พรรคใหญ่ ปัจจุบันพรรคแรงงานเป็นพรรครัฐบาลอยู่นะครับ นายโทนี่แอบบอตซึ่งเข้ามาท้าชิง เท่าที่ผมดูข้อมูลเนี่ยโทนี่แอบบอตก็มีโอกาสนะครับคะแนนดีแต่ว่า โทนี่แอบบอตมาจากพรรคเสรีนิยม ประชาธิปไตย นอกจากนั้นพรรคที่เคยทำหน้าที่ในการบริหารประเทศมาคือพรรค อนุรักษ์นิยม ตอนนี้ยังไม่เห็นข่าวที่เป็นเด่นๆแต่ผมเชื่อว่ารัฐบาล อาจจะเป็นรัฐบาลผสมก็ว่าได้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเข้าหลักเดียวกับอังกฤษซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐบาลผสม ของพรรคอนุรักษ์นิยมกับพรรคเสรีนิยม นะฮะนายเดวิดแคมรอนแล้วก็ นิกเกรกนะครับซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมที่ลองหันกลับไปดูในกรณีของออสเตรเลีย เรื่องความขัดแย้งภายในพรรคนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ดูเหมือนว่า คะแนนนิยมจากการทำสำรวจหรือทำโพลเนี่ย ก็ปรากฏว่าพรรคแรงงานรู้สึกจะเป็นรอง คะแนนเสียงของพรรคเสรีนิยมของนายโทนี่แอบบอตนะครับ การที่นายเควินรัตกลับมาเนี่ยทำให้ แน่นอนนะครับ ตัวบุคลิกภาพของนายเควินรัต ก็เป็นบุคลิกภาพของผู้นำที่นิ่มนวลและก็สามารถที่จะเจรจาได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเมื่อมีการสำรวจ เรื่องภาวะผู้นำก็รู้สึกว่าตัวเควินรัตนั้นคะแนนจะดีกว่านายโทนี่แอบบอต แต่ว่าถ้าพิจารณาในแง่ของพรรคทั้งพรรคเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าพรรคของนายโทนี่แอบบอต ก็มีคะแนนนำฉะนั้น ผมคิดว่าการเลือกตั้งของออสเตรเลียในครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ ในภาษาทางการเลือกตั้งเรียกว่าสูสีนะครับ อะไรคือสาเหตุ ในเรื่องของเศรษฐกิจนี่เป็นประเด็นสำคัญในการเลือกตั้งของประเทศอุตสาหกรรม โดยเฉพาะประเทศทางด้านตะวันตกออสเตรเลียก็เช่นเดียวกัน ออสเตรเลียสูญเสียอุตสาหกรรมในเรื่องการเป็นฮับ หรือเป็น กำลังผลิตที่เป็นศูนย์กลางการผลิตทางด้านรถยนต์ไปแล้วนะฮะ คงจำได้รถยนต์บางยี่ห้อของโตโยต้าก็เข้าไปทำที่นั่นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนฐานการผลิตไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะมาจากแรงงานอาจจะมาจากนโยบายของพรรคการเมืองซึ่ง อันนี้แหละครับเป็นประเด็นที่พรรคแรงงาน ก็พยายามที่จะดึงเอาธุรกิจต่างๆเหล่านี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการหาเสียงของเขานะครับ ประเด็นที่สองเรื่องของภาษีอากรในการเก็บภาษีจากการปล่อยก๊าซ ต่างๆของ เหมืองนะครับประเทศออสเตรเลียเต็มไปด้วยเหมืองไม่ว่าจะเป็นโอปอเหมืองในเรื่องของถ่านหิน <coughs> หรือว่าเหมืองทองคำก็อยู่ที่นั่นนะครับฉะนั้นการที่ พรรคแรงงาน <coughs> ทำภาษีในเรื่อง ต่างๆเหล่านี้ก็ดูเหมือนว่าคนออสเตรเลียไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่ามีการใช้จ่ายเงิน ของภาษีราษฎรเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับ อีกประการก็คงจะเป็นเรื่องของ immigration แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องปัจจุบันในสังคมตะวันตกก็คือเรื่องของ การแต่งงานของคนเพศเดียวกันอันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าน่าจับตามองนะครับถึงแม้ว่า ในสมาคมอาเซียนของเรา ไม่ได้ผูกพันออสเตรเลียโดยตรงแต่ว่าออสเตรเลียก็เป็นเกาะนะฮะเป็นประเทศหนึ่งซึ่งอยู่ในแปซิฟิกแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับ อย่างประเทศอย่างอินโดนีเซียฉะนั้น ในฐานะที่เป็นฝรั่งอยู่ในภูมิภาคแถบเอเชียออสเตรเลียก็เป็นประเทศที่น่าจับตาดูมองดูนะครับแล้วก็เขาก็ถือว่าประเทศเขามีระบบระเบียบประเพณีนิยมไปในแนวทางของประชาธิปไตย อย่างของอังกฤษฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่เรานำมาพูดคุยกัน เรื่องการเลือกตั้งดูเหมือนว่าในช่วงเดือนหน้านอกเหนือจากออสเตรเลียแล้วก็จะมีการเลือกตั้งในเยอรมัน นะครับแล้วก็บางประเทศในยุโรป ก็คิดว่า เรื่องต่างเหล่านี้ถ้ามีโอกาสผมจะนำรายละเอียดมาฝากท่านฟังในโอกาสต่อไปแต่ถือว่า ในสังคมประชาธิปไตยแบบตะวันตก พรรคการเมืองดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นนะครับที่จะนำพาประเทศเข้าไปสู่แนวนโยบายอย่างไร อันนี้ก็เป็น ข่าวเช้าๆก็นำประเด็นอย่างนี้มาฝากท่านฟังนะครับ อีกเรื่องเราลองไปดูเศรษฐกิจของจีนดู ผมมีข่าวเล็กๆนะครับใน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์เนี่ยถือเป็นอาคารสูงสุดของจีน แล้วก็มีการติดตั้งคานเหล็กท่อนสุดท้ายคือเสร็จแล้วนะครับ ที่ผมเอาเรื่องของเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์มาเป็นประเด็นที่ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจใจกลางนครเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็เพราะว่าจีนปัจจุบันเติบโตทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างรวดเร็ว แม้ว่าตอนนี้จะมีการชะลอการเติบโตอยู่บ้างเพราะว่ารัฐบาลของท่านสีจิ้นผิงก็มองในเรื่องกิจการภายในแล้วก็มองเรื่องการจัด ความเสมอภาคทางสังคม ให้ไม่แตกต่างกันมากนัก ซึ่งเป็นนโยบายหลัก สีจิ้นผิงมองไปแล้วว่าทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งตลาดใน EU หรือสหภาพยุโรปนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเพราะว่า จีนก็ถือตลาดของสองฟาก คาบสมุทรแอตแลนติกนั้นถือเป็นตลาดที่สำคัญของจีนอยู่ คงจำได้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สิ่งทออะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านจีนวันนี้เนี่ยหันมาดูกิจการภายในมากกว่า แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการสร้างอาคารเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ ซึ่งถือว่าเป็นอาคารสูงของจีนทีเดียวนะครับที่ว่าสูงก็เพราะว่า อาคารนี้ มีโครงสร้างหลักสูงถึง580 เมตรด้วยกัน และมีการตกแต่งภายในใช้กระจกซึ่ง ยังแสดงให้เห็นถึงความโปร่งแล้วก็สูงขึ้นไปอีก50 เมตรนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็ตามตัวเลขที่ปรากฏอยู่ก็คือ632 เมตรด้วยกัน นับว่าเป็นอาคารสูงที่สุดของจีนนะครับ แต่คงจะไม่สูงสุดในโลกแต่ว่าถือว่าเป็นตัวบ่งชี้อะไรบางอย่างของทางเศรษฐกิจของจีน งบประมาณนะครับลองดูเขาสร้างอาคารสูงนี้ที่เซี่ยงไฮ้ก็ตก ประมาณ 1,600 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 49,600 ล้านบาท นะฮะก็ถือว่ามากพอสมควรเกือบ50 ล้านบาททีเดียว เกือบ 50,000 ล้านบาทนะครับขออภัย ภายในอาคารก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายโซนด้วยกันทั้งหมดเขาบอกประมาณ9โซน แล้วก็มีสำนักงานมีโรงแรมพื้นที่ธุรกิจการค้าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมีลิฟต์นะฮะความเร็วสูงเนี่ยจำนวน100 กว่าตัวนะครับประมาณ106ตัวด้วยกัน นี่ก็แสดงถึง เมืองที่งดงามทีเดียวเพราะเซี่ยงไฮ้ ได้ชื่อว่าเป็นไข่มุก ทางด้านตะวันออกของเอเชียของเรานะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบอาคารบริษัท Gensler Architect เนี่ยก็คือนายจุนเซีย กล่าวว่าสิ่งสำคัญ กว่าสถิติความสูง หรือว่าความใหญ่โตก็คือเหตุผลที่รูปทรงของอาคารนี้ก็คือแนวคิดในการสร้างเมืองในแนวดิ่ง นะฮะสร้างเป็นแนวดิ่งเนี่ยอาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้อยู่อาศัย นะฮะโดยกระจกชั้นนอกเนี่ยมีการควบคุมอุณหภูมิภายในอาคาร ซึ่งจะมีส่วน ทำให้เกิดความร่มเย็นหลายหลายส่วนทีเดียวนะครับแม้แต่น้ำฝน ก็จะมีการกักเก็บไว้บนหลังคาถูกถ่ายทอดลงมาหล่อเลี้ยงพืช ในสวนซึ่งปรากฏเป็นสวนหย่อมเนี่ยหลายหลายแห่งทีเดียว นะครับนับว่าเป็นอาคารที่อาจจะเรียกว่า อาคารสีเขียวก็ว่าได้นะครับ มีกังหันลมเป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้า ภายในอาคารอะไรทำนองนี้นะครับ จีนวันนี้ก้าวหน้าไปทางเทคโนโลยีสูงพอสมควรทีเดียวแล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่าจีนเติบโตรวดเร็วในทางเศรษฐกิจนะครับ ทางตัวเลขที่เป็นทางการเขาบอกว่าจีนอยู่ในอันดับ2ของเศรษฐกิจโลกทีเดียวคือรองจากสหรัฐอเมริกา บางคนก็บอกว่าจริงๆแซงหน้าอเมริกาไปแล้วนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปแต่เราก็ต้องถือว่าจีนเป็นประเทศใหญ่ ในภูมิภาคแถบเอเชียของเรานะครับ มีประชากรนับพันล้านทีเดียว 1,300 ล้านแล้วก็ เป็นประเทศที่เข้ามาเชื่อมโยงตลาดการค้าใน ภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ฉะนั้น การจับตาดูเรื่องของจีนและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับ พลังมหาอำนาจของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นประเด็น ที่ผมจะนำมาพูดคุยในโอกาสต่อไปนะครับ ท่านฟังครับช่วงนี้ผมพาท่านฟังไปดูที่อิหร่าน อิหร่านถือว่าเป็นประเทศที่สำคัญทีเดียวนะครับในตะวันออกกลาง เพราะอิหร่านเป็น ฝรั่งเขาใช้คำว่า key state คือเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะระดมพลังต่างๆในโลกอิสลาม แน่นอนนะครับวันนี้เราเห็นว่าโลกอิสลาม วุ่นวายกันไปหลายพื้นที่ทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวในอียิปต์ ในเรื่องของการทำรัฐประหารแล้วก็ฝ่ายที่สนับสนุนนาย โมฮัมหมัด เมอร์ซี่เนี่ยก็ ออกมาแสดงพลังแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีการประกาศ เรื่องภาวะฉุกเฉินภายในประเทศโดยทหาร ก็นำกำลังออกมาอีกนะฮะที่น่าเศร้าก็คือมีการเสียชีวิตของประชาชนมากขึ้น เรื่องของอียิปต์คงจะต้องนำมาฝากท่านฟังในโอกาสต่อไปนะครับตอนนี้เราไปดูการเมืองในอิหร่านสักนิดหนึ่ง ตอนนี้อิหร่านได้ นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับแทนอามาดิเนจาชท่านผู้นี้คือนายฮัสซันโรฮานี ตาม ข่าวตะวันตกบอกว่าท่านเป็นนักการเมืองสายกลาง สายกลางในที่นี้ก็หมายความว่าค่อนข้างเป็น moderate ในความหมายของตะวันตกก็คือว่าไม่แข็งกร้าวไม่ออกไปในทางสายเหี่ยวไม่เป็นสายพิราบมากเกินไปเป็นลักษณะ เจรจาได้ทำนองนั้นล่ะครับ นาย โรฮานีก็ชนะการเลือกตั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนมิถุนายนแล้วก็ได้เข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านเป็นทางการแล้วตอนนี้นะครับ เราลองไปดูซิว่าอิหร่านจะเป็นอย่างไร ตอนนี้อิหร่านก็เงียบๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าภายในประเทศนั้น เคยมีอาจจะเรียกว่าอาหรับสปริงน้อยๆเกิดขึ้นในยุคสมัยของท่าน มูซาวีซึ่งออกมาแข่งขันกับอามาดิเนจาช ในช่วงหลายปีมาแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดก็สงบลง จริงๆอิหร่านเป็น สังคมที่อาจจะเรียกว่าเป็นสังคมใหม่ เป็นสังคมที่ตะวันตกใช้คำว่าทันสมัย คือมีคนที่มีการศึกษาสูงแล้วก็เป็นชนชั้นกลางที่อยู่ในเตหะรานนี่ก็เยอะนะครับ ฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยแน่นอนผู้ที่อยู่ข้างหลัง การเลือกตั้งก็คือ คณะศาสนาจักร ของ อิหร่านนะฮะ ก็ยังครองอยู่แต่ว่าเราจะดูซิว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ ต้องมีการเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าอดีต ประธานาธิบดีมามูดอามาดิเนจาสเนี่ย ก็ดูเหมือนว่า ประชาติในตะวันตกก็มีการทำการคว่ำบาตร หรือบอยคอตเพราะว่าอามาดิเนจาสค่อนข้างแข็งกร้าว แล้วก็เดินตามกระแสของศาสนาจักรเนี่ยเต็มที่เลย ท่าทีของอามาดิเนจาสเนี่ยทำให้ เศรษฐกิจของอิหร่านก็แย่ไปเหมือนกันและโดยเฉพาะ กรณีเกิดเรื่องของอาหรับสปริงในหลายพื้นที่เนี่ย ก็จะทำให้ อิหร่านค่อนข้างจะกลายเป็นประเทศที่ ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ <coughs> อัตราการว่างงานของประชากรในอิหร่านก็มากขึ้นนะครับ แล้วมีเรื่องของเงินเฟ้อ ตามตารางที่เขาบอกไป แล้วมีปริมาณเงินในตลาดเพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ อิหร่านโดดเดี่ยวตัวเองมานานทีเดียวแล้วก็ตอนนี้ได้ผู้นำคนใหม่ไปเนี่ยนะครับก็เราก็เห็นได้ว่าอิหร่านมีโอกาสที่จะฟื้นไหมนักวิเคราะห์ก็มองในสองเรื่องด้วยกัน ก็ดูว่า ประธานาธิบดีโรฮานีเนี่ย จะสามารถเดินหน้าประสบความสำเร็จในสายกลางคือสามารถจะทำให้เรียกความเชื่อมั่นของสังคมตะวันตกกับอิหร่านได้มากขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือ ก็ต้องดูกันไปว่าครม.ของท่านประธานาธิบดี เป็นใครบ้างนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องนิวเคลียร์ซึ่งสหรัฐและก็อิสราเอลก็คงจะไม่ยอมเพราะมีความเชื่อว่าพลังงานนิวเคลียร์ที่อิหร่านเองก็บอกกับชาวโลกว่า เป็นพลังงานที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ นำไป พัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ย ตะวันตกมีความเชื่อว่าอิหร่านต้องการพัฒนาเป็นเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ ท่าทีตรงนี้จะสร้างความเชื่อมั่นได้หรือไม่ ตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยครับเพราะว่าในตะวันออกกลางซีเรียเองก็อยู่ในอาการสาหัสทีเดียว ประชากรเสียชีวิต นับแสนคนนะครับ แล้ว อิหร่านก็ถูกจับตามองเพราะว่า อิหร่านเองกับ ผู้นำของซีเรีย บาซาร์ อัสซัดเนี่ยก็ เป็น อิสลามอยู่ในสายเดียวกันที่เขาใช้คำว่าสายชีอะห์เนี่ยนะครับ ฉะนั้น ประเด็นของอิหร่านจึงถูกจับตามอง วันนี้สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เต็มที่กับซีเรียนะครับถึงแม้สนับสนุนกับฝ่ายต่อต้านแต่ก็ยังกลัวๆกล้าๆอาจจะเป็นเพราะว่าบารักโอบามาอยู่ในช่วงเวลาสมัยที่สองและไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างซึ่งเป็นแรงเหวี่ยงที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาทีเดียวแต่ว่า ยังไงก็ตาม ประเทศอย่างซีเรียก็เฝ้าดูอยู่เพื่อให้สหรัฐได้แสดงบทบาทเต็มที่นะครับ ฉะนั้นสงครามกลางเมืองในซีเรียจึงเป็นประเด็นหนึ่งที่จับตาดูว่าประธานาธิบดี ฮัสซันโรฮานีของอิหร่านจะมีแนวทางอย่างไรนะครับ ในบรรดาชาติอาหรับด้วยกันเนี่ย อิหร่านนับว่าเป็นชาติพันธมิตรที่แน่นแฟ้นของซีเรีย นะครับนับตั้งแต่มีการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเมื่อปี 2522 ก็ประมาณ 1976 77 78 ช่วงนั้นนะครับจนกระทั่ง 80 เนี่ย นานมาแล้วนะครับ ท่าทีของนานาชาติที่มีต่อผู้นำอิหร่านตอนนี้ก็ เฝ้าดูอยู่เพราะว่าดูบุคลิกภาพของท่านฮัสซันโรฮานีก็ดูเหมือนว่าไม่แข็งกร้าวถ้าเปรียบเทียบกับ ตัวอดีตผู้นำอามาดิเนจัชนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องของศาสนาจักรถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะแสดงพฤติกรรมของผู้นำของอิหร่าน นะครับเราก็ต้องจับตาดูเพราะว่าอิหร่านนั้นถือเป็นอย่างที่ผมใช้คำว่า key state หรือกุญแจสำคัญในตะวันออกกลางทีเดียวนะครับ คงต้องไปดูเรื่องเล็กๆซึ่งผ่านมาแล้วผมเชื่อท่านฟังหลายท่านก็คงได้ยินข่าวนี้ เรื่องของบารุสคูนีนะครับซึ่งขณะนี้ก็เป็น อดีตนายกรัฐมนตรีของ อิตาลีที่ค่อนข้างจะ ถ้าจะพูดไป ท่านก็ เป็น อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันก็ยังมีบทบาทอยู่นะครับในสภาคือเป็นวุฒิสมาชิกของรัฐบาลของอิตาลีอยู่ แล้ว มีการถูกพิพากษาให้จำคุก4 ปี แต่จริงอายุท่านก็เยอะแล้วนะครับ ก็คือ76 ปี เขาก็ลดลงให้เหลือ1 ปี แล้วบารุสคูนีก็ไม่พอใจ ตะโกนโหวกเวกในเรื่องของการที่ว่า ศาลไม่มีความเป็นธรรมกับเขา ซึ่ง ศาลเองก็ถือว่าได้กรุณาอยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีคดีที่จะติดตามอยู่ต่อไป ประเด็นที่มีการพูดคุยกันมากใน เรื่องของการเมืองของอิตาลีเพราะอิตาลีอยู่ในเศรษฐกิจอันดับ3ของยุโรปซึ่งแม้ว่าตอนนี้กำลังทรุด ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ทราบว่าอิตาลีจะฟื้นได้เมื่อไหร่แต่ว่า ตัวการเมืองของอิตาลีก็ไม่ค่อยนิ่ง มีรัฐบาลผสมของนายกรัฐมนตรีเอนริโกเลตา ซึ่ง จริงๆแล้วเมื่อมีข่าวเรื่องเบรุสคูนีติดคุกเนี่ย พรรค ของท่าน เบรุสคูนีก็ขู่ว่า จะไม่ร่วมรัฐบาล เอาไปเอามาก็เหตุการณ์นี้ก็สงบไป เหตุผลที่จะไม่ร่วมรัฐบาลก็หายไป น่าจะเป็นเพราะว่าถ้าไม่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเบรุสคูนีก็คง ต้องติดคุก1 ปีตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญของอิตาลีนะครับเพราะว่า ก็จะไม่ได้รับสิทธิคุ้มกัน ในฐานะเป็น นักการเมืองครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันอยู่ จริงๆแล้วอิตาลีเป็นประเทศที่ในอดีตก็คืออาณาจักรโรมันเก่านะครับแต่ปัจจุบันอิตาลีก็ เป็นสังคมการเมืองที่ถ้าจะพูดไปก็มีสีสันอยู่ในยุโรป มีพฤติกรรมคล้ายๆกับ สังคมไทยของเราเหมือนกันนะครับกลุ่มที่ร่ำรวยก็ร่ำรวยมหาศาลแต่ว่ากลุ่มที่ยากจนก็ลำบากเยอะ อิตาลีก็เป็นสังคมที่คนมีศิลปะ มีวิถีชีวิตที่มีสีสันพอสมควรนะครับเพราะว่าในแง่ของแฟชั่นก็ดีในแง่ของ เรื่องของอาหารการกินก็ดีอิตาลีไม่น้อยหน้าใครนะครับโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปนั้นอิตาลีก็แข่งขันกับฝรั่งเศสอยู่ บารุสคูนีเป็น อดีตนายกรัฐมนตรีที่มีสีสันทีเดียวของอิตาลีนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องความโรแมนติกของท่านด้วยเพราะว่าขณะนี้ ศาลตัดสินก็ยังพิจารณาคดีในเรื่อง ทางเพศ นะฮะเกี่ยวกับเข้าไปยุ่งกับเด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์อะไรทำนองนั้นก็ยังเป็นข่าวอยู่ อดีตนายกรัฐมนตรี3สมัยทีเดียวนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าพ่อสื่อ ขณะนี้ 76 ปีแล้วแต่ยังเป็นแข็งแรงอยู่นะครับ ฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่เอามาฝากท่านฟังเพื่อดูเขาและก็หันมาดูเราด้วยนะครับ ท่านฟังครับรายการพบโลกในช่วงเช้ากับผมชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้าวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
พบโลก